ค่ะ วันนี้เมนูส้มตำที่คนไทยกินไม่เคยเบื่อเลย ต้มไข่ด้วยทำตามสูตรเป๊ะเลยใส่เกลือต้มเพื่อให้เปลือกมันร่อนแล้วก็ปอกง่าย เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าจะปอกง่ายจริงไหม ค่ะนี่ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการส้มตำส้มนะคะ มีมะกอกด้วยนะ บ้านเราชอบกินมะกอก ใส่พริกเยอะพอสมควรเลยค่ะ วิมืดนิดนึง ค่ะ ก็มีที่เราฝานไว้นะคะ มี วานิกะปินะคะ มีมะเขือเทศน้ำตาล มะนาว มะนาวเราไม่บีบนะ เราใส่เป็นชิ้นเลย แล้วก็ผง ผงนัวน้องชูนะคะ บ้านเราชอบกินมะกอกมากเลย ตำพริกก็ไม่ละเอียด เพราะว่าเราไม่อยากให้เผ็ดมาก แต่เราชอบสีสันของพริกค่ะ เราก็ตำพริกเสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้ไปนะคะ แล้วก็น้ำตาล เสร็จแล้วก็ เราจะมี น้องชูด้วยใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ โขลกรวมๆกัน ใส่น้ำเปล่าด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีน้ำส้มตำค่ะ เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็เติมด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เรา รวมๆกันเสร็จแล้วเราก็ชิมดูนะคะ รสชาติพอดีไหมยัง ยังไม่พอดีค่ะ ต้องเติมซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ มะละกอไป มะละกอนี้จริงๆเราก็ เก็บมาจากต้นเป็นสองอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะ คือมัน ได้มาเยอะมากเลยค่ะ ได้มะละกอมาเยอะมากไปวันศาสตร์ค่ะ อันนี้ก็ตำเรียบร้อยแล้ว อุ้ยกลืนน้ำลายไปด้วย <laughs> ค่ะ ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะเนี่ย กลืนน้ำลายเลยนะคะ ทีนี้เราก็เอามะละกอมาแช่น้ำ แล้วก็ขูดนะ อันนี้ปอกไข่แล้วก็เกลี้ยงบ้างไม่เกลี้ยงบ้างนะคะ ที่ว่าปอกง่ายๆ ก็มีปอกง่ายอยู่ สองสาม ฟองนะ นี่ก็ข้าวสวยนะคะ ร้อนๆเลย อร่อยมากๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ผัก ถั่วพูกินกับส้มตำอร่อยมากนะคะ แล้วก็